สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับเรื่องราวความมั่นคงทางทะเล ที่น่าจับตามองของบ้านเรากันอีกเช่นเคย วันนี้แอดมินจะพาไปเจาะลึกกับตัวเต็งเรือฟริเกตสมรรถนะสูงลำใหม่ของกองทัพเรือไทยกันครับ ทั้งนี้ในงาน Defense and Security 2025 ที่ผ่านมา บริษัทต่อเรือยักษ์ใหญ่จากสเปนอย่าง Navantia ได้นำเสนอแบบเรือที่น่าสนใจและราคาจับต้องได้ นั่นคือเรือฟริเกตเบาแบบ ALFA 3000 พร้อมระบบอาวุธและระบบอำนวยการรบจากค่ายยุโรปแบบครบวงจร แถมยังมีข่าวแว่วๆว่าถ้าทรไทยของเราสนใจจริงๆ ก็สามารถขยายแบบให้เป็นเรือฟริเกตแท้ๆแบบ ALFA 4000 ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับทีนี้เรามาดูสเปคของ ALFA 3000 ที่ Navantia เสนอให้กับกองทัพเรือไทยกันก่อนนะครับสำหรับ ALFA 3000 ถูกออกแบบมาให้เป็นเรือฟริเกตเบาขนาดเล็กที่สุดในรุ่นนี้ อย่างไรก็ตามพวกมันก็มีขีดความสามารถในการทำสงครามที่ครบถ้วน ทั้งการต่อต้านภัยทางอากาศ การรบบนผิวน้ำ และการต่อต้านเรือดำน้ำได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ALFA 3000 มีความยาวตลอดลำเรือประมาณ 104 เมตร กว้างสูงสุด 14.4 เมตร มีระวางขับน้ำประมาณ 3,000 ตัน อย่างไรก็ตามก็สามารถเพิ่มขนาดตามความต้องการของลูกค้าได้ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 27 นอตขึ้นไป มีระยะปฏิบัติการที่ 5,000 ไมล์ทะเล ที่ความเร็ว 15 นอต ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบโคแดดใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 เครื่องมีโรงเก็บอากาศยานสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ขนาด 11 ตัน เช่น MH-60R Seahawk ส่วนกำลังพลนั้นใช้ลูกเรือประมาณ 102 นาย และสามารถรองรับได้สูงสุด 124 นายครับ ส่วนที่ทำให้เรือลำนี้น่าสนใจที่สุดก็คือ ขุมพลังด้านอาวุธครับ ALFA 3000 ที่ Navantia นำเสนอ มาพร้อมระบบอาวุธจากผู้ผลิตชั้นนำของยุโรป ประกอบด้วยปืนใหญ่หัวเรือแบบ 76/62 Super Rapid ของอิตาลี มีระยะยิงอยู่ที่ 16-20 กิโลเมตร ปืนตัวนี้มันยิงเร็วมากๆ และสามารถใช้ลูกกระสุนได้แบบหลากหลายมากครับ ต่อมาก็จะเป็นจรวดต่อต้านเรือรบผิวน้ำแบบ Exocet MM40 Block 3C มีระยะยิงมากกว่า 200 กิโลเมตร ด้านจรวดต่อสู้อากาศยานจะเป็นแบบ VL Mega M มาพร้อมท่อยิงแนวตั้งมากถึง 16 เซลล์ มีระยะยิงสูงสุดที่ 20 กิโลเมตร ปืนป้องกันระยะประชิดใช้แบบโอลิคอนขนาด 35 มิลลิเมตรของเยอรมนี มีระยะยิง 3.5 กิโลเมตร ส่วนตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำนั้นจะใช้เป็นตอร์ปิโดแฝด 3 จำนวน 2 แท่นยิง คาดว่าน่าจะใช้ลูกตอร์ปิโดเบาแบบ MK54 สำหรับในเรื่องของอาวุธที่มีความน่าสนใจก็คือจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำแบบ MM40 Block 3 Exocet ถือว่าเป็นอาวุธหลักในการโจมตีระยะไกล มีระยะยิงที่น่าประทับใจเกินกว่า 200 กิโลเมตร โดยในรุ่นบล็อก 3C ที่ใหม่กว่า อาจมีระยะยิงไกลถึง 250 กิโลเมตร นอกจากนี้พวกมันยังคงสามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินบริเวณแถวแถวชายฝั่งได้อีกด้วยสำหรับในรุ่น ALFA 3000 นั้นสามารถติดตั้งได้จำนวน 8 ท่อยิงนะครับ แต่ว่าในรุ่น 4000 สามารถติดตั้งสูงสุดได้มากถึง 16 ท่อยิง อันนี้แอดมินมองว่ามันสุดจัดได้เลยนะ เพราะว่ามันจะมีขีดความสามารถในการถล่มเป้าหมายภาคพื้นดินของศัตรู ให้พังราบเป็นหน้ากองได้เลยครับ ส่วนจรวดต่อสู้อากาศยานแบบ VL Mega M เป็นจรวดแบบยิงแล้วลืม สามารถสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศได้หลากหลายรูปแบบ เช่นเครื่องบินรบ หรือจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำ มีระยะการป้องกันสูงสุดอยู่ที่ 20 กิโลเมตร และมีความสามารถสูงในการต่อต้านการโจมตีจากหลายทิศทาง ข้อดีของมันคือใช้ระบบนวิถีแบบ Active Radar Seeker ยิงแล้วลืม ไม่ต้องใช้เรดาร์ควบคุมการยิงของเรือนวิถีตลอดเวลา ทำให้โจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายได้พร้อมกันได้ง่าย แต่มันก็มีข้อเสียหลักๆ คือมีระยะการป้องกันที่ไม่ไกลนัก และสามารถบรรจุลูกจรวดได้น้อย ก็คือ 1 ลูกต่อ 1 เซลล์ รวมกันได้จำนวน 16 นัดครับ และนอกจากระบบอาวุธแล้ว ระบบสมองกลของเรือก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ALFA 3000 คาดว่าจะใช้ระบบอำนวยการรบของ Navantia เอง ก็คือ CATIZ ซึ่งเป็นหัวใจในการประสานงานทั้งหมด ส่วนระบบตรวจจับนั้นก็มาแบบเต็มสูบ ประกอบด้วยเรดาร์ตรวจการผิวน้ำและอากาศแบบ 3 มิติจำนวน 1 ระบบ เรดาร์เดินเรือย่านความถี่ X-band และ S-band อย่างละ 1 ระบบ ระบบพิสูจน์ฝ่าย IFF ระบบตรวจการแบบ Electro Optical จำนวน 1 ระบบ ระบบโซน่าลากท้าย 1 ระบบ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทั้ง ESM และ ECM ระบบควบคุมการยิงแบบ Electro Optical จำนวน 1 ระบบ และระบบเรดาร์ควบคุมการยิง 1 ระบบสำหรับการควบคุมอาวุธปล่อยนวิถีต่อสู้อากาศยานครับ ในจุดนี้แอดมินขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับคุณผู้ชมสำหรับขนาดเรือ ระบบอาวุธ ระบบอำนวยการรบ รวมไปถึงระบบตรวจการต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของกองทัพเรือไทย แต่ว่าแบบที่เขานำเสนอมาเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ สรุปในภาพรวม ALFA 3000 คือสายโหดในการโจมตีระยะไกล มันคือฝันร้ายเรือรบผิวน้ำของข้าศึก อาวุธโดยรวมถือว่าโหดเอาเรื่อง อย่างไรก็ตามความสามารถในเรื่องของ stealth อาจจะน้อยกว่าเรือหลวงภูมิพล เนื่องจากการออกแบบทางกายภาพที่ดูจะเปิดโล่งในส่วนของอาวุธ และจุดปล่อยเรือเล็ก และความสามารถในการป้องกันภัยอากาศก็ยังคงเป็นรองเรือหลวงภูมิพล แต่รวมๆแล้วแอดมินคิดว่าดีเหมาะสมกับราคาครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ กองทัพเรือไทยก็ได้ทำสัญญากับบริษัทเทเลสในการอัปเกรดระบบ IPMS ให้กับเรือหลวงจักรีนฤเบศรเรือธงลำสำคัญของกองทัพเรือไทย ที่ประจำการมายาวนานถึง 28 ปีสำหรับระบบ IPMS ถือเป็นสมองกลหลักในการควบคุมงานของเรือรบยุคใหม่ โดยจะเชื่อมโยงข้อมูลระบบต่างๆ ภายในเรือเข้าไว้ด้วยกัน ช่วยให้สามารถตรวจสอบควบคุม และประเมินสถานการณ์ระบบสำคัญต่างๆของเรือรบได้แบบเรียลไทม์ตั้งแต่ระบบขับเคลื่อน ระบบไฟฟ้า ไปจนถึงระบบความปลอดภัย ช่วยให้ผู้ปฏิบัติการภาคสนามสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ต่อมาแอดมินจะขอยกตัวอย่างสถานการณ์เมื่อเรือถูกตอร์ปิโดยิง และน้ำทะเลเริ่มท่วมห้องเครื่องให้ฟังนะครับ ซึ่งทันทีที่เรือถูกโจมตี ระบบ IPMS จะแสดงจุดที่ได้รับความเสียหายอย่างชัดเจน บนจอควบคุมหลัก พร้อมแสดงข้อมูล อัตราการไหลเข้าของน้ำ และสถานการณ์เอียงของเรือ พร้อมเด้ง checklist สิ่งที่ต้องแก้ไขในทันที ซึ่งถ้าเป็นระบบเก่าเราก็ต้องให้ลูกเรือภาคสนามออกไปตรวจสอบความเสียหายตามจุดต่างๆ และรายงานสถานการณ์ผ่านวิทยุขึ้นมา ซึ่งมันก็จะใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยล่ะครับ หลังจากนั้นระบบอัตโนมัติก็จะเริ่มทำงาน ระบบ IPMS จะคำนวณปริมาณน้ำที่ต้องเติมเข้าถังอับเฉาฝั่งตรงข้าม เพื่อปรับให้เรือกลับมาสมดุล และสามารถสั่งการวาล์วควบคุมน้ำให้ทำงานได้เอง ทำให้เรือกลับสู่สภาพเสถียรได้เร็วมากยิ่งขึ้น จริงๆ แล้วเรื่องระบบมันมีมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินขอยกไปเล่าในคลิปหน้า สรุปก็คือระบบ IPMS มันเป็นระบบที่จะเพิ่มโอกาสความอยู่รอดของเรือรบให้มากขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของเรากันอีกเช่นเคย ส่วนในคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอาวุธชนิดไหน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของกองทัพไทยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ